คิดฮอดทุกวันอายอยู่ทางนั้นคือกันบ่นอ กี่เดือนแล้วที่เฝ้ารอ หรือไปพอคุณไหมแล้วอาย เป็นไง
เสียงดีมากค่ะ
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น
ฮิ
หลังจากที่วันก่อนไม่ใช่วันก่อนเมื่อวาน
ว ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเราได้ตัดกิ่งไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอตัดกิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับกรรมวิธีต่อไปของน้าหนวดก็คือ การแต่งตอ
อื
อ่า
ม
ตัดกิ่งเสร็จแล้วเราต้องมาแต่งตออย่างเงี้ยแต่งตอนี่หมายความว่าหนึ่งก็คือเราอยากได้รูปทรงแบบไหน
ค่ะ
ตอมันจะได้ไม่เกะกะ การเก็บ ตอไว้ไว้กี่กิ่งกี่กิ่งเพราะว่าหม่อนเนี่ยอย่าลืมว่า จาก หนึ่งต้นเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งกิ่ง พอตัดทีนึงก็ขึ้นมาเป็นสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นการตัดหรือว่าการแต่งเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ทรงของเขาสวยและเดี๋ยวกิ่งเขาออกมาใหม่ก็จะเจริญแล้วก็สมบูรณ์กว่ากิ่งเก่านะครับ
เหมือนตัดผมอะไรเงี้ยเลยใช่ไหมคะ ไม่ให้รุงรัง
อะไรของโกเนี่ยก็เหมือนกันกับตัดผมนั่นแหละแต่ว่าตัดผมเนี่ยก็คือผมมันจะ ไม่ เรียกว่าผมโกะแตกปลาย ตัดผมน่ะตัดไปกี่เส้นมันก็จะงอกเท่าเดิมนอกจากว่าผมเราจะร่วงใช่ไหมฮะแต่ว่าตัดกิ่งไม้เนี่ยเราตัดหนึ่งแต่เวลาแตกเนี่ยเขาอาจจะแตกมาเป็นสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการตัดผม <laughs> โอเควันนี้เราจะตัดแต่งให้ดูนะเหมือนตอนเนี้ยผมจะตัดไข่เลยเนี่ย
โอ
ตัด้ เสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะเว้นไว้แล้วก็ตัดตัวนี้ ตัดนะฮะ ตัดตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัด ตัวนี้ก็ยาวไปนะฮะ ให้มันได้ขนาดที่ค่อนข้างที่จะ เท่ากันเนี่ย
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลยฮะ
เออ
ตาเขาเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีตาที่หลงหลงอยู่เนี่ยพวกเนี้ยที่เรามองว่าไม่เห็นว่ามีตาอยู่เดี๋ยวเขาจะแตกออกใหม่ ต้องให้เท่ากันนะครับแต่ให้เท่ากัน นี่ นี่ ผมสังเกตแล้วมีพี่ๆหลายๆท่าน นะครับ ที่รู้สึก เสียดายเวลาจะตัดกิ่งหม่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียดายเราต้องเน้นที่ทรงของเขาให้ได้ทรงตามที่เราต้องการ เห็นตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เนี่ย กิ่งนี้ นี่ เอาออกเลย เห็นไหมฮะมันฉีกอยู่ เรียกไปชำได้นะเพราะว่าตอข้างล่างเนี่ย เป็นตอของหม่อน อันนั้น นี่เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ปุ๊บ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  ก็จะสวย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแต่ง ตัดครั้งหนึ่งก็ต้องแต่งครั้งหนึ่งตัดครั้งหนึ่งแต่งครั้งหนึ่งกิ่งไหนที่ดูแล้วไม่สมบูรณ์ตัดออกเลย ปรับ วัดขนาดให้มันเท่ากันเวลามันออกมา มันก็จะได้แตก ออกมาเท่าๆกัน ความสูงก็ จะเท่าๆกันอันนี้กิ่งซ้อนอยู่ใช่ไหมกิ่งซ้อนอยู่เอาออกสักกิ่งหนึ่งไว้แค่กิ่งเดียวพอ เห็นไหมฮะ อืม ไม้ของเราที่แตกมาใหม่เนี่ย ก็จะสมบูรณ์ นะครับ นี่ อันนี้แหละสำคัญกิ่งมันจะไม่เก้งก้างนี่นะครับ นี่ นี่แหละเขาเรียกว่า แต่งตอ ไม่ใช่แต่งตัวไม่ใช่แต่งกิ่งนะคือการแต่งตอ เห็นไหมกิ่งเยอะมาก อาจจะทำให้ดูแค่นี้ก่อนวันนี้อากาศร้อนแล้วนะ ร้อนไหมโกะ
ร้อนค่ะ
ร้อนเติบอยู่เนาะ
ร้อนค่ะ
อย่างนี้เอานี่ออกเลย นี่ เห็นไหมฮะ กะปริมาณ ความยาว ให้เท่ากัน เห็นไหมก็จะสวยเลยเนี่ยไม้เราจากที่มันเป็นตอเยอะแบบนี้เดี๋ยวกิ่งมันก็จะออกมาเยอะมากนะฮะ พอกิ่งเยอะมากเสร็จเนี่ยเรา เราตัดเอาให้ให้ให้ได้กิ่งตามที่เราต้องการก่อน แล้วเราจะมาแต่งอีกทีนึง แต่งตอนไหนก็
แต่งตอนที่เขาออกออกยอดมาแล้ว
ถูกต้อง
เราจะเหลือไว้กี่ยอดก็เลือกเอา
ถูกต้องโกเก่งจังเลยอ่ะทุกคนผมให้โกหน่อย
<laughs>
เนี่ยฮะพอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะแตกมา <coughs> ขอไปด้วยนะแตกมาเป็นจุ่มๆเลยพอเป็นจุ่มๆเสร็จทีนี้ ในการแต่งกิ่งจะแต่งง่ายที่สุดก็คือตอนที่เขา ออกมาเป็นพุ่มแล้วยอดอ่อนๆ สูงประมาณนี้เราก็คัดเอากิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเราจะไว้กี่กิ่ง ก็แล้วแต่เราทีนี้นะครับนี่คือ วิธีการง่ายๆในการ แต่งทรงนะฮะหรือว่าการแต่งตอของ หม่อนของเรานะครับพี่ๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับส่วนตอนนี้ก็ยังเป็นซุ้มเหมือนเดิมซุ้มก็สวยอยู่นะนะคนที่ชอบซุ้มก็จะชอบ นะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ยมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยนะติดต่อมาเรื่อง กิ่งตอนนี้ตอนนี้จะหมดแล้วเหลืออยู่จุ่มหนึ่งนะเรายังเก็บไว้ให้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเคลียร์ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของ อ่าน้าหนวดเดโชสุขอินนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวเราฝากช่องพี่ต้อมเหมือนเดิมนะฮะต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนช่องพี่น้อยน้อยทำสวนนะฮะ อ่าช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะครับช่องเกษตรกรชาวบ้านพี่ๆสามารถที่เข้าไปติดตามรับชมได้สิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรเยอะแยะมากมายส่วนวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนนะแดดออกเดี๋ยวดำหมดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพรในประเสริฐจงบังเกิดแด่ท่านน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ